สวัสดีครับ สวัสดี พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม นึกว่าปล่อยเขากินหญ้านะครับ ปล่อยกินเล่นๆ นึกว่ามาทำอะไรข้างหลังนี้นะครับผม แอบมา ผมนอนเปลอยู่ มาเก็บลูกมะม่วงนะครับ มะม่วง ใช่ไหม มะม่วงอะไรเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้ หลังเมรุเลย ไม่รู้บอกว่าควาญกลัวผี ลูกอะไรป๋อง มะม่วงป่าบอก ไม่ใช่ ใหม่มะม่วง ลูกอะไรก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ว่าไม่ได้กินได้ครับ เจ้าป๋องมา แอบมานู่น หญ้าฝั่งนู้นเต็มนะ ไม่กิน แอบมาข้างหลังเมรุ ผมก็นึกว่า จะมาหาอะไรกินแถวรอบเมรุนะครับ ผมนึกว่ามากินในดอกไม้ ก็ปลูกรอบเมรุ ที่ไหนได้นะครับ มากินผลไม้ ไม่รู้ลูกอะไร เก็บกินทีละลูกนะครับนี่ ก็ปล่อยกินตามอัธยาศัยนะครับ ช่วงเย็นๆ อากาศบรรยากาศดีๆนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะกินนะครับผม ก็ไม่มีใครวุ่นวายอยู่แล้วนะครับ บริเวณนี้ มีแต่ผีนะครับผม ก็แอบกลัวๆนะ กลางวันก็จริงแต่ผมก็กลัวผีนะครับผม ช้างนี่ อ๋อ แล้วอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ไป อยากไปไหนก็ไปนะครับ เราปล่อยฟรีสไตล์วันหนึ่งครับผม หาต้นไม้กิน อยากไปทางไหนลูกพี่ ก็หากินไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาเขานะครับผม จริงๆก็ไปบ้านงานมาก็อิ่มแล้วนะครับผม หญ้าหวานนะครับ แล้วก็ อะไรต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ กล้วยนะครับผม กินเยอะแล้ววันนี้ เขาก็หาต้นไม้กิน เปลี่ยนเมนูนะครับผม ต้นไม้นี่คือต้นข่อยนะนี่ ต้นข่อย ต้นข่อยไม่ใช่ต้นเจ้า ต้นข่อยก็จะใบสักๆนะครับผม แต่ก่อนแถวบ้านผมเยอะนะครับทุกวันนี้ก็โดน ทำลายทิ้งนะครับ <coughs> เพราะว่า เปลืองพื้นที่ในการทำนานะครับผม ตอนนี้พี่ป๋องก็อยู่บ้านทมอนะครับตำบลทมอ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อำเภอปราสาท โอ้ดูแดดมาแล้วครับผมแดดมาแล้ว ร้อนหลังแล้วนี่ <coughs> ก็มีที่รู้ๆก็มีพายเอ็กซิสนะครับพายป๋องพายยอดรักพาย เอ็มร้อยและพายขวัญ เงิน นะครับ ส่วนเชือกอื่นๆก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับผม ไปไหนลูกพี่ ลูกพี่จะไปไหน บน ลูกพี่กินต้นข่อย ดูตดดิ ตดเหม็นอีก ไปไหนลูกพี่ ถอย ลูกพี่จะเกากำแพงนะผม กำแพงหักนะลูกพี่ กำแพงแตกเสียหายหลายแสนนะลูกพี่ นี่นะครับ จุดเป้าหมายหลักเขาคือตรงนี้นะครับ นี่ต้นตาลนะครับ จะมีลูกตาลสุกนะครับ แต่ว่าเราไม่ให้กินนะครับ เพราะว่ามันอันตรายต่อช้างนะครับ ลูกตาลนี้อาจจะเวลาช้างเคี้ยวไปแล้วมัน เขาเรียกอะไร มันลื่นเข้าคอนะครับ ลื่นเข้าคอทำให้ติดคอช้างนะครับผม เราต้องกันเขาไว้ แผนเขาสูง เขาซุ่มๆ มานะ แอบๆ มานะครับผม เนี่ย ปะ ปะ ไม่ทันแล้วครับ นี่ อยู่ในมือแล้ว เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ กับลูกตาลนี่ มากลับคืน ให้กินหญ้าดีนี่ หอมนะครับ หอม ถอย ติดคอตายเอง เขาดูนะครับ เวลาเขากัดเขาจะดัง ดังนะครับ มันจะดังกึ๊บเลยนะครับ ปะ ปะ มันหอมนะ เขาไม่ยอมปล่อยหรอกครับ โอ้ย ปะ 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 ทิ้งนะ ปะ เย้ แย่งลูกตาลกันนะครับผม ปะ กินไปงั้น เยี่ยวแตกเลย เหมือนได้ยินไหมครับ เหมือนเราเคี้ยวเม็ดมะขามคั่วนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรให้ช้างกินนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มองนะครับเมื่อกี้ตรงนั้นว่ามีลูกตาล อันนี้เขาเดินรอบๆ ไปคงได้กลิ่นนะครับผม นี่นี่นี่ เอา ลูกตาลมันจะมีนี่ นี่ขาวๆ เนี่ยมันจะ เฮ้ย เอานิ่ง มันจะเป็นเหมือนมะพร้าวนะครับนี่ นี่นะครับ เขาชอบกินนะครับอันนี้ บวกกับอะไรนะ กลิ่นหอมครับ กินไป อยากกินก็กินไป มันมาติดคอตรงนี้ด้วย พี่ป๋องชอบกินลูกตาลมากเลยครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกินนะครับผม มันจะลื่นเข้าคอแล้วติดคอนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็พาพี่ป๋องกินหญ้านะครับผม ปล่อยเขากินรีแลกซ์วันหนึ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ